กอดอ่ฝนกระดิกตกมาบ้านหลบผักเลยลมย่อเลยนะหันย่อเอ้ยคอย

หลายคนน้หยกย่อกรไรเลยโยอะคนคืนมันก็ย่ออังนิ้ดิ้นเลยชุกกบะไรเลยโอ้ยดูดูโอ้กระได้ระได้รไ้ สบายสบายดีนาะพี่น้องเนาะวันนี้กมาส่งสก,การเนาะผสงสก,การพอเทาอยู่ที่ใ่บ้านนน้อพี่น้องตอนนี้คนกำลังจิตกมาเนาะตอนนี้กลังเลื่อนศพของมันนาะพี่น้องเนาะนก้ลังไหวข้าเดีย O ah!

เอาซื้อแล้วเมื่อคืนแปดศูนย์แที่นะอนเอมันออกมันออกวันนี้ก็มีดิทบุ๊ไรลย่ไนะการทิ้งหันหายมือหนายังมองเมื่อคืนนี Hả? <laughs> à? Ô thằng. Ôi. Ai

lại có để đánh nhục Nho cũng có Cái này โย่ไรคนคือมันเย่ออันนั้นิดนเลยนิดนมันกระโดดขึ้นดิดกระโดดสุกกระเดนเยโอ้ยดูดโอ้ไดได้ไดได้ได้ละจะคนนั่แหละสุกลายคน ไปเรียงงูอ่ะไปเรียงงูอ่ะไปงูกินข่าวต้นมันเก่นะอู้อวิวิป่ไมขึ้นมันเล่นหากสิหน้ามันขึ้นเหนือมันหาไปท้ายหนามุูเองแล้วเนี่กัน

Hãy subscribe cho kênh Ghiền mà các Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn <laughs> hát được lúc đó nó nhung nhạc ừ, hơn <laughs> <laughs>

อาูอาอตตันนร้อยร้อยอคูดเวลาอยอี้ก็ยืดย่าง

อา้าเลือกช่ไเออไปกับชิวเทนเองก็ขณะคนมาตกเนาะขณะคนหยุดแต่ว่าจ้า เอาบ่โดนโดนามันบอกโดจุเลยม่มีลยจากเท้านีตอนนี้กำลังวางแินแล้วพี่น้อง

ต้ใ่ว้อชาติหลรดเนาะรับตัวเีชาตินโลดที้อมนั่งนล่หวใจต้องไปอย่างลุกครับล่แงไมเอดเอ้า นี่ดิสิะฮะรที่รถใช้ไม่ใช่ใช่หร้่าน่่มีงเ้อข่ามอ่ะเยเรานี่รถมัน